สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับท่านที่ไม่ได้สนใจนะการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ซึ่งผมจะจัดขึ้นนะครับก็สามารถกดข้ามไปฟังรายละเอียดเนื้อหาของคลิปนี้ในนาทีที่สองได้เลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมทำต่อเนื่องมานะอาจจะเป็นทุกเดือนหรือว่าเดือนเว้นเดือนเนี่ยนะวันนี้ก็จะมาพูดกันนะครับถึงเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ ทิศทางแนวโน้มเศรษฐกิจโลกทิศทางแนวโน้มการเงินโลกทิศทางแนวโน้มการเมืองโลกทิศทางแนวโน้มสังคมโลกทิศทางแนวโน้มภูมิรัฐศาสตร์โลกทิศทางแนวโน้มภัยพิบัติโลกและทิศทางแนวโน้มศีลธรรมจริยธรรมโลกนะครับถ้าใครสามารถนะมองเห็นภาพเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ นี้ได้ เราจะเห็นภาพรวมนะถึงสิ่งที่กำลังจะเป็นไปในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับท่านที่สนใจนะครับผมจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน หกห้า นะครับเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับสนใจก็ทักเข้ามาใน ไลน์ ดีผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า การประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้นะต้องบอกว่าใครที่ผ่านนะการสัมมนาออนไลน์นะในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนที่แล้ว Concise of Money for People นะสรุปสาระสำคัญนะของเงินสำหรับคนทั่วไปเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นพื้นฐานนะแต่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะครับนะแต่เป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นนะเจ็ดทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ ซึ่งผมได้จัดไปแล้วนะครับแต่ท่านยังสนใจอยู่ก็สามารถนะใช้สิทธิพิเศษอ่ะคือถ้าสมัครสองตอนผมให้ส่วนลดนิดหน่อยสนใจก็ทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้านะครับก็ติดตามดูกันนะครับครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับนะก็ถ้าบอกนะครับว่าในช่วงประมาณผมว่าตั้งแต่ผมทำช่องมานะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยเศรษฐกิจมันเริ่มชะลอตัวมาแล้วนะครับแต่เข้ามา สองพันยี่สิบ เนี่ยก็เรียกว่าทรุดตัวเลยนะต้องบอกว่ามันหนักมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ สี่ ปีที่แล้ว สาม ปีที่แล้วแต่ว่ามา สอง ปีเนี่ยแหละครับนะที่ต้องบอกว่ามันหนักสถานการณ์โลกนี่มันหนักจริงๆนะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิด สิบเก้า เป็นตัวทริกเกอร์จุดชนวนขึ้นมาเนี่ยแล้วตามมาด้วยปัญหาทั้งเศรษฐกิจถดถอยเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดตามมาด้วยเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นค่าเงินที่ด้อยค่าลงนะสินค้าอาหารแพงขึ้นสินค้าอุปโภคบริโภคแพงขึ้นนะแล้วก็มาถึงเรื่องของตัวที่ยิ่งทำให้ปัญหามันโอ้หนักขึ้นนะสงครามในยูเครนนะความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจรัสเซียกับทางสหรัฐแล้วก็องค์การเนโต้นะต้องบอกว่าสถานการณ์โลกหนักจริงๆแต่ในมุมมองผมแล้วเนี่ยแต่มันยังไม่หนักหนาที่สุด นะถ้าเกิดใครตามช่องผมมาตั้งแต่นะสี่ปีที่แล้วนะโดยเฉพาะในช่วงสองปีก่อนหน้านี้นะซึ่งผมได้อธิบายให้ฟังว่าสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยคือในทศวรรษนี้นะครับ สองพันยี่สิบ เป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ นะถ้าเกิดใครตามผมมาตั้งแต่ ปลายปี สองพันสิบเก้านะผมได้ทำนะคลิปที่เป็นซีรีส์ออกมามี ยี่สิบ ตอนนะครับนะเนี่ยตามที่ขึ้นในรูปเนี่ยนะครับลองย้อนดูนะฮะ เพราะว่าบางทีถ้าไปดูในช่องผมเนื่องจากว่าคลิปมันเยอะนะมันสี่ปีกว่าแล้ว นะมันก็อยู่ในตรงไหนก็ไม่รู้แหละนะลองไป search ดูนะตามชื่อคลิปที่ปรากฏเนี่ยผมได้พูดไว้ ยี่สิบ ตอนนะอธิบายให้ฟังตั้งแต่พื้นฐานเลย นะประวัติศาสตร์มาเลยนะครับนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะแต่ผมบอกว่ามันยังไม่หนักหนาที่สุด คือ เอ่อหลังปี สองพันสิบเก้า นะผมก็บอกว่าโอกาสจะเกิด global Great Depression เศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุดเกิดขึ้น นะมีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้น นะแต่พอมันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันยังไม่หนักหนาที่สุดคือยังไม่ถึงจุดต่ำสุดมันยังไม่หนักหนาที่สุดขณะที่หลายคนตอนนี้รู้สึกว่าโอ้โหหนักหนาแล้วนะแต่ผมบอกว่ามันยังไม่หนักหนาที่สุด เพราะว่าเมื่อ มันยังมีเหตุปัจจัยลบเนี่ยยังเดินหน้าต่อไปซึ่งเราเห็นเลยไหมเหตุปัจจัยลบในขณะนี้ นะเงินเฟ้อก็ยังพุ่งสูงขึ้นอยู่นะเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นก็ยังไม่แก้ไข supply chain disruption ความเสียหายในห่วงโซ่อุปทาน นะความขาดแคลนทางด้านการผลิตนะครับยังไม่แก้ไป ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเติมเข้ามาทำให้เงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้นและจะอาหารขาดแคลนตามมาด้วยนะในอนาคต ซึ่งผมพิจารณาดูย้อนจากประวัติศาสตร์ไซเคิลวงรอบวัฏจักร นะผมถึงมาเล่าสู่กันฟังนะฮะซึ่งผมคาดการณ์ไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้วสองปีที่แล้ว ถ้าใครจำได้นะผมบอกว่า จุดต่ำสุดของมันหรือว่าการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่สุดของมัน นะครับมันจะมาตรงช่วงไหน ใช่สิ้นปีหกห้าไหม นะ Global Great Depression จริงๆเนี่ย ถ้าเราดูจากกราฟการเปลี่ยนแปลงที่เป็น sine wave นะถ้าเราใช้คณิตศาสตร์ไปจับเนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงที่มากที่สุด จะเกิดขึ้นที่ประมาณกึ่งกลางของไซเคิลในรอบนี้นะคำถามคือใช่ปีหกห้านี้ไหมที่เราคิดว่ามันหนักสุด คำตอบเลยคือไม่ใช่นะ แต่ใครลองย้อนไปดูคลิปเก่าผมว่ามันคือช่วงเวลาไหนที่ผมพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่มากที่สุดใหญ่ที่สุด และเป็นจุดที่สาหัสที่สุด นะไม่ใช่สิ้นปีหกห้านี้นะครับ นะแต่ว่ามันจะไปเกิดตรง ประมาณกึ่งกลางของทศวรรษนี้ นะนี่นี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดในคลิป ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อสองปีที่แล้วนะตอนที่เกิด วิกฤตโควิด สิบเก้า ใหม่ๆนะเกิดเศรษฐกิจ ถดถอยใหม่ๆนะเกิด Global Great Depression ใหม่ๆนะผมบอกว่า นะมันยังไม่ถึงจุดต่ำสุด นะแล้วมันก็ไม่ใช่จุดต่ำสุดภายในสิ้นปีหกห้าด้วยมันยังต่ำต่อไปเกิด เกิดต่อไป ซึ่งในขณะนี้องค์กรใหญ่ๆอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ นะกองทุน นะครับ เอ่อ กองทุนการเงินระหว่างประเทศนะ ก็ออกมาพูดถึงนะเตือนสภาวะเศรษฐกิจโกลาหลนะสภาวะความวุ่นวายทางเศรษฐกิจต่างๆ อันที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้ว อาจจะมีการขาดแคลนอาหารนะหรือว่าเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น ความเปราะบางทางเศรษฐกิจการเงิน นี่คือองค์กรใหญ่ๆนะออกมาเตือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ธนาคารโลกนะครับนะ World Bank ก็มาพูดเช่นเดียวกันนะว่าก็ยังมองไม่เห็นนะครับว่าจะหลีกเลี่ยงสภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้อย่างไรนะนี่คือทางผู้บริหารนะครับของ เอ่อ World Bank นะธนาคารโลกนะเขาก็บอกว่ามันสุ่มเสี่ยงนั่นแหละ <laughs> ว่าโอกาสที่จะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลก ถ้ามันถดถอยอีกครั้งหนึ่งแปลว่าอะไรฮะถดถอยซ้ำซ้อน เพราะมันถดถอยมาครั้งหนึ่งแล้วนะในปี สองพันยี่สิบ จากโควิด สิบเก้า ถ้ารอบนี้มาถดถอยครั้งนึงแล้วถดถอยซ้ำซ้อนเป็นตัว ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองนะ ฟังคลิปในช่องผมตอนเช้าๆเนี่ยตีสี่เนี่ย สร้างกำลังใจทำยังไง เจริญสติภาวนาทำยังไง สำคัญนะครับ เตรียมแค่ทรัพย์สินเงินทองไม่พอนะฮะ ต้องสร้างกำลังใจด้วยครับ ฟังวินาก่อนค่อยเชิญนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ